สวัสดีค่ะมาพบกับ มืกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักโดยรวมของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะ ประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนนี้นะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ พลังงานของสี่ถ้วยนะ สองดาบ อ่า มีปัญหากันหรือเปล่า โกรธน้อยน้อยใจกับคนรักหรือเปล่าคะ จัดเม้น ห้าเหรียญ อืม รู้สึกเหงาๆนะช่วงนี้นะคะ Nine of Pentacles Queen of Pentacles สองเหรียญ ยังไงแล้วยังรักกันอยู่นะ ยังแบบตัดกันไม่ขาดค่ะ The Lover Eight of Pentacles และ อ่า The Sun นะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ พลังงานของคุณในเดือนในเดือนนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นสีถ้วยนะ ก็บอกเลยว่าอาจจะมีการนอยน้อยใจโกรธกับคนรักอยู่นะ ในช่วงนี้ตอนนี้เหมือนว่าคนรักเข้ามาง้อก็แบบว่ามีการงอนงอนกัน มีการแบบยังไม่อยากจะดีด้วยนะ มีเรื่องให้โกรธอยู่นะคะ อีกในหนึ่งนะคะ เป็นไปได้นะคะว่าชาวธาตุลมนะคะเป็นคนเนื้อหอม เป็นคนมีเสน่ห์นะ อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาขอโอกาส เข้าขอ เอ่อ อยากคุยกับคุณ อยากคบกับคุณ อยากดีลกับคุณนะ อืม แต่ว่าคุณไม่ได้เปิดใจยอมรับหรอก เพราะว่าสองดาบขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดสิ่งนี้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าใจรักมั่นคงกับคนรัก ใจรักมั่นคง มั่นคงกับคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาใหม่ คุณไม่ได้สนใจนะ อืม อีกในหนึ่งอย่างที่ Mika บอกนะว่ามีการโกรธกันให้กับคนรักอยู่ แล้วก็เหมือนถึงยังไงก็ยังขุ่นใจอยู่อะค่ะ เหมือนกับเข้ามาคุยคนรักกลับเข้ามาง้อกลับเข้ามาคุย แต่ว่ายังมีอารมณ์ที่แบบ เอ่อ ยังดีไม่เต็มร้อยอะนะ อ่า จัดเมนต์เข้ามานะคะ ในตอนนี้ก็บอกเลยว่าระหว่างคุณกับเขาอะตัดสินใจแล้วนะ ยังไงแล้วคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ในหลายๆคู่นะคะ พัฒนาความสัมพันธ์จากคนคุยเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนเปิดเผย ในหลายๆคู่ที่เป็นแฟนกันแล้วก็เหมือนมีการคุยกันถึงเรื่องการเก็บเงินที่จะแต่งงานลงหลักปักฐานร่วมกันนะ พลังงานของห้าเหรียญนะคะ ในตอนนี้ในเดือนนี้นะ ก็บอกเลยว่าชาวธาตุลมอาจจะ เอ่อ คนรักไม่มีเวลาให้นะ คนรักแบบไม่มาเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่เหมือนเดิม ไม่มากินข้าวไม่มาดูหนังไม่พาไปเที่ยวนะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาอาจจะติดงานจนไม่มีเวลาให้กับคุณ คุณรู้สึกน้อย รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกว่าขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะ มีการงอนให้คนรักด้วยนะ ในหลายๆคู่นะคะ Nine of Pentacles Queen of Pentacles ก็บอกแล้วว่ายังไงแล้วสุดท้ายแล้วนะคะ ใจคุณมั่นคง ความรักยังมั่นคงกับเขาคนนี้นะคะ ถึงจะมีเรื่องให้โกรธกันมีเรื่องให้งอนน้อยใจกันบ้างนะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ก็ยังมีแต่เขาคนนี้แหละ สองเหรียญ ก็บอกเลยอย่างที่ Mika บอกนะว่ามีการกลับมาคืนดี return คืนดีง้อนะแต่ว่าคุณก็ยังมีอารมณ์น้อยๆโกรธๆอยู่แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคะ ตัดกันไม่ขาดค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะโกรธกันปัญหาจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนนะ สุดท้ายแล้วก็คืนดี เขากลับเข้ามาก็ให้โอกาสคืนดี return กันเหมือนเดิมนะคะ The Lover นะ Eight of Pentacles แล้วตามมาด้วย The Sun นะ ค่อนข้างที่จะ Happy Ending มากเลยนะคะสำหรับชาวธาตุลม บอกเลยว่าการกลับมาได้คุยกัน การกลับมาคืนดี return กันนะคะ มันจะนำมาซึ่งความรักความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับว่า เป็นการโกรธกันเพื่อกลับมากระชับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น อ่าแล้วก็ราบรื่นขึ้นนะ เหมือนคุยกันแล้วมันมีความสุขมากขึ้นนะคะ การกลับมาดีกันก็เหมือนฟ้าหลังฝนนะย่อมงดงามและสดใสเสมอนะคะ ความรักความมั่นคงที่มีให้กัน ความรักความมั่นคงที่แบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปในขั้นที่อ๋อสร้างอนาคตร่วมกันนะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ว่ามีการฟันธงเลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณต้องเป็นเขานะ The Sun ไพ่พลังงานไพ่พลังงานของความรักที่สมหวังนะคะอ๋อยังไงแล้วถึงมันจะมีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างนะ แต่บอกเลยว่าความสมหวังในความรักความสัมพันธ์รอคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุลม มีเกณฑ์มีทิศทางที่ดีนะ ความรักเป็นพลังงานบวกนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของคนรักของชาวธาตุลมนะ ในตอนนี้เขามีเกณฑ์พลังงานความรักเป็นยังไงบ้างคะ เขาคิดอะไรอยู่ สี่ไม้ อ่ะ เขาก็มั่นคงลงตัวเลยนะ จัดที่ชัดเจนค่ะ เลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณนะ แปดถ้วยก็อย่างที่บอกเนาะว่ามีเรื่องให้โกรธกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วยัง happy ending ยังไงแล้วก็ต้องเป็นคุณนี่แหละ ที่เขารักที่อยู่ในใจเขาก็มีแต่คุณคนเดียวนะ King of Cups เจ็ดเหรียญ เก้าถ้วย อ่า เป็นคนหลงตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็หลงตัวเองด้วย พลังงานของห้าไม้ อ่ะ ก็มีปัญหายิบย่อยกันนะ อย่างที่ Mika บอกไปเนาะ มีปัญหาขัดอกขัดใจกันบ้างนะคะ แปดเหรียญก็คอย take care ดูแลกันเป็นอย่างดีนะ เก้าดาบ ค่ะ ก็บอกเลยว่าสำหรับพลังงานความรักคนรักคนพลังงานความรักของคนรักของชาวธาตุลมนะคะ ก็บอกเลยว่าเขาก็มีความคิดที่ว่าความรักครั้งเนี้ยเขาแบบจริงจังชัดเจนเปิดเผยนะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับมุ่งหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณ แล้วก็มุ่งหวังที่จะเก็บเงินแต่งงานสร้างหลักลงหลักปักฐานร่วมกันนะคะ จัสติสอย่างที่ Mika บอกไปแล้วนะว่าเลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณชัดเจนกับความรู้สึกชัดเจนกับความสัมพันธ์นะเปิดตัวเปิดใจค่ะคบกันอย่างเปิดเผย แปดถ้วยก็ในหลายๆครั้งนะก็มีเรื่องให้แบบไม่สบายใจมีเรื่องให้มีปัญหากันนะคะเพราะว่าห้าไม้ยังขึ้นมาอยู่เก้าดาบยังขึ้นมาอยู่นะยังไงแล้วในเดือนนี้นะคะในเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการพูดจากัน การคุยกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เอ่อเหมือนต้องการความคิดเห็นต่อกันอะแล้วแบบ เอ่อถ้ามีการใส่อารมณ์กันหรือว่าคุยกันแล้ว เหมือนต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันนะคะจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นได้จะเกิดการทะเลาะกันน้อยใจกันนอยกันได้นะ แต่ก็เป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะ พลังงานของสามถ้วย Nine of Cups นะคะ เจ็ดเหรียญ เก้าถ้วยก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ happy ending นะเขาถูกใจคุณเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะยังไงแล้วใจเขายังมั่นคงกับคุณนะ เขาก็ยังคิดกังวลใจไปว่าคุณจะรักเขาเหมือนอย่างที่เขารักคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนยังไงแล้วมันเป็นช่วงพิสูจน์ใจพิสูจน์รักนะระหว่างคุณกับเขา พลังงานของเจ็ดเหรียญนะคะก็บอกเลยว่า ในบางครั้งบางทีนะ การพัฒนาความสัมพันธ์ของเขาเขาก็แบบเหมือนคิดไปด้วยตกตกตะกอนความคิดตัวเองไปด้วยนะคะว่า ระหว่างคุณกับเขาอะ ทัศนคติมุมมองเรื่องการใช้ชีวิต เอ่อเรื่องแบบครอบครัวคุณครอบครัวเขาเหมือนว่าเข้ากันได้ไหมสามารถที่จะปรับตัวไปด้วยกันได้ไหมนะเหมือนเขาก็ ดูในหลายๆส่วนนะคะในการคบกันครั้งนี้นะ ยังไงแล้วนะคะด้วยพลังงานของเขาแล้วเขาเป็นคนที่เอ่อเป็นรักสายเปย์แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มอยู่นะ และอีกในหนึ่งเขาก็เป็นคนที่หลงเสน่ห์ตัวเองอะค่ะเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองหลงตัวเองในระดับสิบเหมือนกันนะ พลังงานของแปดเหรียญนะคะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะคู่ของคุณก็เหมือนกับเอ่อ take care ดูแลเอาใจใส่กันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างคอยประคับประคองความสัมพันธ์คอยดูแลกันอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ คอยปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็เหมือนความรักไม่หวานไม่แหววค่ะแต่ว่ามีความมั่นคงนะ อืมส่วนเรื่องเวลาในตอนนี้ก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นเรื่องเวลาที่คุณเขาอาจจะไม่มีให้คุณหรือว่าคุณอาจจะไม่มีให้เขาเพราะว่าติดงานนะคะในช่วงนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นเป็นประเด็นอยู่ในเดือนนี้นะการที่ไม่มีเวลาให้กับคนรักอะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหงารู้สึกน้อยรู้สึกน้อยใจนะ คิดถึงเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ แต่บอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไรใหญ่นะคะ ความรักทิศทางเป็นพลังงานบวกนะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะ เขารักคุณไหมเขาคิดกับคุณยังไงนะ The Moon เขาหลงเสน่ห์ในตัวของคุณนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหานะคะ Page of Swords ยังไงแล้วเนาะ Strength อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกอบอุ่นใจ คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายไปอะค่ะ หกดาบนะ The Tower ก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีอดีต เป็นคนที่ผิดหวังเรื่องความรักมา แล้วเขากลัวที่จะเป็นอย่างนั้นในการ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณนะ เพราะคุณแบบเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาในตอนนี้หลังจากที่เขาผิดหวังเสียใจมานะคะ อืม เขาเป็นคนที่มีปมในอดีตนะ เกี่ยวกับความรัก Page of Wands นะ เขาค่อยๆรักคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะ เช่นกันค่ะ Nine of Wands ค่อยๆรัก ค่อยๆมีความมั่นคง มีความชัดเจนขึ้น เหมือนกับว่ารักแบบสิบไปถึงร้อยอะค่ะ ไม่ได้เริ่มต้นจากร้อยนะ ไม่ได้แบบมาเต็มร้อยตั้งแต่แรกนะคะ เหมือนว่าค่อยๆเติมเต็มความรักให้กันและกันนะคะ อืม The High Priestess ก็บอกเลยว่าใน ใน ในเรื่องจริงแล้วลึกๆแล้วในใจเขามีความกังวลใจในความรักความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเขาเข็ดกับความสัมพันธ์ในอดีตที่เขาเคยผิดหวังเรื่องความรักมา เหมือนเขาทุ่มเทใจไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาผิดหวังแล้วเขารู้สึกมันเศร้ามันเจ็บปวดอ่ะ มันเหมือนกับเขาไม่อยากที่จะกลับไปเกิดปัญหาแบบนั้นอีกอะค่ะ ไม่อยากกลับไปรู้สึกแบบนั้นอีกอะ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีกับคุณอะ มันก็เลยค่อยๆเติมเต็มขึ้นมาค่ะ แต่สุดท้ายยังไงแล้วนะ เขารักเขาชื่นชอบคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Magician ห้าถ้วย ก็บอกเลยว่าถึงจะมีปัญหากันบ้าง มีประเด็นกันบ้างนะคะ เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะ จับมือเดินเคียงไปกับคุณให้มัน เอ่อ สุดทางนะคะ ของความรักครั้งนี้นะ The Empress เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ เอ่อ ตรงสเปค ตรงใจ ตรงไทป์เขาอะค่ะ สองไม้ อันนี้ก็บอกเลยนะคะว่า เอ่อ เป็นทรงของ พ่อม่ายแม่ม่าย เป็นทรงของคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมา ผิดหวังด้านความรักมานะ แล้วก็ทำให้เขาอะเหมือนกับว่าได้เรียนรู้ไปกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีกับคุณ เขาก็ใช้ประสบการณ์ในอดีตนะคะ มา เอ่อ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้นชัดเจนขึ้น แก้ไขส่วนที่บกพร่องมานะ The Empress นะคะ เก้าไม้ ถามว่าคุณกับเขายังไงแล้วความรักความสัมพันธ์มั่นคงนะ มีกันและกันนะคะ เหมือนถูกอกถูกใจกันอ่ะ เขามีคุณคุณมีเขา แล้วก็พลังงานของเก้าไม้นะ ก็บอกเลยว่าปัญหาเดิมๆ ปัญหาของคุณกับเขา มันก็เป็นปัญหาเรื่องด้านทัศนคติมุมมองปัญหาเรื่องแบบการมีอีโก้ของกันและกันต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ในเรื่องบางเรื่องอะค่ะ มันก็ยังเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันอยู่ มันกำลังแบบหาวิธีการปรับจูนกันอยู่นะ Wheel of Fortune ค่ะ ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะ พลังงานของหกเหรียญนะคะ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พลังงานของแปดดาบนะ ไม่สามารถจะตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้ได้ พลังงานของแปดไม้นะคะ โอเคค่ะ มีพลังงานดีๆเข้ามาเนาะ ค่ะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ทิศทางความรักความสัมพันธ์ระหว่างคู่ของคุณนะ ก็บอกเลยว่า มีเกณฑ์ มีพลังงาน มีทิศทางที่มีความเข้าใจกันในความรักบริบทของความรักของคุณนะคะ เป็นพลังงานบวกนะ จะมีการไม่เข้าใจกันมากก็กับปัญหาเดิมๆ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่กี่กวนใจนะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะคะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วสุดท้ายแล้วยังสามารถคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้นะ อืม พลังงานความรักของคุณมีทิศทางที่จะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ เอ่อ หกเหรียญนะคะ เขาจะคอยดูแล take care เอาใจใส่คุณนะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนไม่สามารถจะตัดใจ move on ออกจากกันได้แล้วอะค่ะ มันเป็นอะไรที่มันชัดเจนแล้วก็เหมือนพัฒนาไปเหมือนจับมือเดินเคียงกันไปเหมือนไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ คุณกับเขาก็อยากที่จะทำมันให้ให้ดีที่สุด แล้วก็เหมือนมีปัญหาก็แก้ไข สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์นะ พลังงานของแปดไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีราบรื่น แล้วก็มีเกณฑ์ที่เหมือนคุยกันเรื่องการแต่งงาน การมั่น การสร้างอนาคตนะ แล้วก็ในอีกในนึงนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีทริปกระชับความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวกันนะระหว่างคุณกับเขาค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่าสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ พลังงานความรักของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะราบรื่นนะ แล้วก็เอ่อเหมือนเป็นคนที่มีใจตรงกันแล้วในเป็นช่วงที่ในหลายๆคู่นะคะ เก็บเงินที่จะแต่งงานกันแล้วด้วย แล้วก็ในหลายๆคู่นะเอ่อเริ่มชัดเจนกับความสัมพันธ์มากขึ้น เปิดตัวเปิดใจเปิดเผยคบกันเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนนะ แล้วก็มีทิศทางพลังงานความรักเป็นพลังงานบวกนะคะ ค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขออวยพรให้ชาวธาตุลมนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ มืกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ